สวัสดีครับ วันนี้ครับ Ford Ranger ครับ ก็ได้นำรถไปใช้แล้วนะครับ ก็ปกติใช้แต่รถเก๋งนะครับ ต้องการเพิ่ม performance นะครับของระบบเบรกนะครับ วันนี้ก็จัดให้ครับ เป็นจานเบรกนะครับ เป็น DBA นะครับ จานนำเข้าครับจากออสเตรเลียเลยนะครับ นี่เป็นไงโคตรหล่อครับผม ก็ให้ความสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ระบบเบรกที่ดีขึ้นชิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกเนี่ยเลือกใช้นะครับ เป็นของ EBC นะครับ เป็นของประเทศอังกฤษนะครับ ตัวนี้รองรับถึง เก้าร้อย องศานะครับ แต่ว่ารถประเภทนี้ใช้ไม่ถึงหรอก แต่ก็คือเน้นแบบเหลือๆเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็ชุดนี้ครับสนนราคาอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับรุ่นรถอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เราใส่เข้าไปครับ นี่นะครับ สวยงามเซาะร่องนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ผ้าเบรกครับ สีเหลืองสะดุดตานะครับ ชุดนี้ก็ใส่กับเบรกเดิม คาลิเปอร์เดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ จัดจับขันใส่ได้เลยนะครับผมครับก็ถ้าชื่นชอบนะครับ สเต็ปแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านเราได้นะครับ ไลน์ แอดนะครับ at sign นะครับ Ultimate Offroad นะครับผม แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ครับ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ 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 นะครับผม สวัสดีครับ